แม็กออกไปแล้วก็จะเป็นแผลที่อยู่ตรงนี้เห็นไหมแล้วเดี๋ยวก็จะค่อยๆดีขึ้น มันก็จะเป็นขีดที่ถ้ามองไม่เห็นเนาะบริเวณซ่อนผมมักจะซ่อนมาอยู่หลังกระดูกอ่อนหน้าหูตรงนี้เนาะอ้อมไปหลังแล้วเข้าไปในไรผมอย่างนี้ครับ
เห็นว่าคนมาทำที่นี่กันเยอะโดยส่วนใหญ่ ก็รู้จักหมอเจเยอะนะฮะแล้วก็เห็นจากรีวิวก็เลยสนใจ
กล้ามเนื้อคอเนี่ยมันจะมีการแยกออกเวลาเราดึงคอด้านข้างกับเย็บกระชับคอด้านหน้าเนี่ยมันจะมีความตึงแล้วก็มีการรวบสองเส้นนี้เข้ามาหากันมันก็จะทำให้ตรงนี้มันหายไปได้มุมปากที่ตกมีร่องน้ำหมากร่องแก้มอะไรเงี้ยที่ค่อนข้างเยอะนะครับก็ต้องมีการจัดเรียงไขมันยกขึ้นมาในตำแหน่งที่เหมือนตอนที่เราอายุยังไม่เยอะมาก ก็ทำให้หน้าดูเด็กขึ้น
ก็คิดว่าถ้าใครสนใจทางด้านทำศัลยกรรมมากกว่าทรีทเมนต์ผมว่าทำศัลยกรรมดีกว่า เพราะว่า เราทำศัลยกรรมเนี่ยมันครั้งเดียวมันจบเลย แต่ถ้าเราทำทรีทเมนต์เนี่ยก็ใช้เวลาหลายปี ด้วยบางที3 ปี 4 ปีก็ยังไม่จบ